เดี๋ยวก็รวยเดี๋ยวก็รวย
สนับสนุนโดย สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ กองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพระดับจังหวัดสงขลาเป็นโมเดลต้นแบบในการดำเนินงานเพื่อฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ป่วยผู้พิการและผู้สูงอายุโดยทำงานร่วมกับภาคีเครือข่ายภาครัฐและเอกชนกว่า แปดร้อย แห่งจัดตั้งศูนย์ดูแลแบ่งเป็น สาม ด้านหลักๆได้แก่ หนึ่ง ศูนย์ซ่อมสร้างสุขชุมชนให้บริการซ่อมยืมคืนและรับบริจาคอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการ สอง ศูนย์สร้างสุขชุมชนให้บริการด้านการฟื้นฟูสมรรถภาพเช่นการฝึกกายภาพบำบัดการนวดแผนไทยหรือเป็นที่รวมกลุ่มผู้สูงอายุ และ สาม โครงการบ้านสร้างสุขชุมชนเพื่อช่วยปรับปรุงสภาพแวดล้อมและที่อยู่อาศัยทั้งนี้เป็นบริการที่ไม่มีค่าใช้จ่ายเพื่อให้ผู้สูงอายุหรือผู้พิการเข้าถึงบริการได้อย่างสะดวกทั่วถึงและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ
เรามีศูนย์สร้างสุข ชุมชนทั้ง สิบหก อำเภอ เรามีเป้าหมาย สิบเก้า แห่งด้วยกัน แต่ปัจจุบันที่ให้บริการไปแล้วอยู่ที่ สิบเอ็ด แห่ง ก็อยากจะให้ผู้ป่วยตรงนี้เข้าถึงการบริการอย่างเท่าเทียม เพราะปัจจุบันเนี่ยคนที่ไม่ค่อยมีสตางค์ <laughs> ไม่ค่อยได้เข้าถึงสักเท่าไหร่ อบจ.ของเราเนี่ยก็พยายามที่จะขยายตรงนี้ไปให้ครอบคลุมทุกอำเภอ จะได้ไม่ต้องเดินทางไกลๆ เพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ตอนนี้ก็สามปีย่างปีที่สามครับ ก็ศูนย์นี้เปิดมาสามปีแล้วครับ ช่วยเหลือคนพิการกับคนยากไร้คนด้อยโอกาส แล้วก็คนติดเตียง ก็ศูนย์นี้ซ่อมเตียง ซ่อมวินแชร์ แล้วก็ซ่อมกายอุปกรณ์ทุกอย่างเลยครับ คนหลายคนยังไม่รู้ว่าการซ่อมของกายอุปกรณ์ของคนพิการนี้ไม่มีที่จะซ่อมที่ไหน เราก็พยายามประชาสัมพันธ์ให้เขารู้ ก็ภูมิใจครับที่ได้ช่วยเหลือสังคมในเรื่องคนพิการ แล้วก็ช่วยเหลือสังคมทั่วไปครับ
อาการที่ที่ทำให้กล้ามเนื้ออ่อนแรงนั้นมันเกิดจากว่าเป็นเนื้องอกในสมอง แล้วก็ผ่าเนื้องอกออกก็เลย ซีกขวานี่จะอ่อนแรง เราต้องทำกายภาพ คือเริ่มเป็นเมื่อปลายปี หกสอง ทำกายภาพอาทิตย์ละครั้ง คือปกติจะรักษาอยู่ที่มอที่หาดใหญ่ แต่ทีนี้ถ้าเราต้องไปกลับ แล้วเราก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ต้องให้ลูกพาไปเงี้ย พอได้มาทำที่นี่ก็มีรถไปรับไปส่งสะดวกมาก ถ้ามีศูนย์ใกล้บ้านจะดีมาก ก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ไม่ต้องไปรบกวนคนในครอบครัวที่จะต้องมาดูแลต้องมารับไปส่งมาดูแลเราอ่ะ
จริงๆ ตรงนี้เป็นรูปแบบหนึ่งขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เขามีมีส่วนร่วมในด้านสาธารณสุขอาส่วนหนึ่งเราต้องยอมรับว่าองค์กรบริหารส่วนจังหวัดหรือท้องถิ่นเนี่ยยังไม่มีความพร้อมในการที่จะจัดเป็นลักษณะโรงพยาบาล แต่ท่านจะจัดเป็นศูนย์ในลักษณะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นผู้พิการผู้สูงอายุซึ่งนี้เหมาะมาก เพราะว่าท่านเข้าไปเติมเต็มเพราะโรงพยาบาลเองจริงๆข้อจำกัดคือท่านทำแบบนี้ไม่ค่อยได้ จะให้มาทั้งศูนย์ซ่อมอุปกรณ์มานั่งดูแลกายภาพบำบัดท่านก็มีแต่ว่าเชื่อว่าจำนวนปริมาณคนไข้ที่ต้องไปแออัดกันอยู่ตรงนั้นจำนวนมากเนี่ยสู้เปิดเป็นศูนย์อย่างนี้เลยเนี่ยจริงๆแล้วบทบาทเนี่ยคิดว่าเหมาะสมครับ
ติดตามชมรายการหนทางพารวยได้ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบห้านาทีถึง สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีรายการหนทางพารวย รายการที่จะพาคุณไปพบกับความร่ำรวย สวัสดีค่ะ